สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องคนทำครัวคือเก่าครับผม คนมักทำอาหารครับผม เชฟลูกอีสานขนานแท้ครับผม วันนี้อยู่กับเฮาเช่นเดิมเช่นเคยครับ ส่วนมื้อนี้เชฟสิมีเมนูอิหยังมาฝากกัน รอติดตามชมกันได้นะครับผม
เอา ไม่ได้ยินขึ้นปลาทูน่าครับปลาทูน่า นี่ นำแสดงโดยเชฟต้นเพื่อเอา เชฟต้นการละครครับ ผู้กำกับนะผมตัวผู้กำกับขอสองอยู่นะผู้กำกับ ไม่ดีเว้ย อันนี้ผู้กินครับ เหมือนในเบื้องน้ำกันครับตั้งแต่ต้นจนจบเลย โอ้ย ตายแล้วน้องบัตรตู้เขาพังแล้วน้อง โอ้ย วันนี้ตู้นางมา60โลบูฟินมาครับ60โล ได้เชฟต้นจัดการให้เมื่อนี้ เบิ่งกันไปยาวๆครับ ฝีมือเชฟต้น สดอยู่ ตอนนี้ ฮะ เนี่ย ตอนนี้มันเนาะ ของแช่ก็หลายหลาย
เลื่อยเข้าใจเขาก็เลื่อยบ่ถูบ่ได้
เอา เอาเอาเอา
หนีบบ่ หนีบ หนีบทางใหม่บ่
ครับผม เอาอย่าบอกให้เรื่อยเรื่อยเรื่อย ลื่นลื่นลื่นอยู่เรื่อยนะครับพี่น้องเอ้ยนี่
ปีนมันสิปีน
มาต้องปีนซับที่ละนี่เลยมีด
มันสิบ่มุนบ่
บอ
ว่าล่ะ
ตอนนี้กำลังทำการเอาหัวมันออกครับ โดยเชฟตุ่มเมืองหินแดงเจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติมคือการละคร <laughs> เฮ้ย
ขาดยัง
ไปแล้ว นี่นะครับว่าตอนใส่ระบบคิดตอนนี้ขึ้นละเฮ็ดนาเซเวอยู่ขึ้นบ่เป็น นี่นะ
เอาลองเอาเลยไม่เลยเดี๋ยว
กำครับกำ โอ้ยตายแล้วพี่น้องบอกให้ขึ้นปลาซับปลาจนเละ เอาบ่ได้เด้อแดงปานนั้นบ่เอา โอ้ยตายแล้วพี่น้อง ขึ้นปลาเรื่อยๆให้ลูกค้ากินจั่งได้ อยู่กับเชฟต้นวังหินแดงครับเชฟมือปีศาจอีหลีให้ขึ้นปลามือเดียวสับมุนเอเล่ เบิ่งบ่ได้เลย บ่อยากปากเลย มาสิว่า เฮ็ดจั่งใดให้ขึ้นเอง วายวายตายแล้วครับบ่ เดี๋ยวสิขึ้นให้เบิ่งให้น้อง เชฟต้นคือสิบ่ได้กินดอกมื้อเนาะ บ่ มื้อนี้มา60โลครับ สดๆเนื้อเด้งดึงๆเลยมื้อนี้ เชฟต้นขึ้นบ่ไหวเลยโอ้ย ตัดทิ่มเบิดปลา หือ อิหยังเกาะ ไปก็ยังบ่ได้หนักเลยบ่ขึ้นไป ก็เลยเอามาเบิดใส่ แล้วมื้อนี้ให้เบิ่งสุดยาวๆเลยครับอาจสิยาวแหน่คลิปนี้ มีดมันน้อยครับพี่น้อง แล้วมื้อนี้สิเอา ปาดเบิ่งก่อนสดอยู่ ปาดเบิ่งเนื้อมันก่อนสด เชฟต้นนี่กองเสียเว้ย <laughs>
จับซอยอยู่
จับซอยอยู่
แผนกจับ
โอ้ หลาย ครับ มันเชื่อยัง นี่ครับสด เอาเล็กมา ไพ่ล่ะ ไพ่ไม่เคยเล่นบทเสียงตาย <laughs> ตายอีหลีบ่ นี่ครับสดๆเลย แป๊บ เนื้อเด็กเป๊ะเลยพี่น้อง yes ได้ ได้เนียน งามอยู่ สดๆครับ พาดเนื้อย่างสดเลย พูด ปล่อยคืนก็บ่ได้เรื่องก็จ้ะ โอ้ย กูด นี่ครับสดปานยังพี่น้อง หาเบิ่งครับเดี๋ยวจะไปเฮ็ดเมนูอีกมื้อนี้แซ่บๆเลย เฮ็ดต้นอย่างนาไซบ่ เอาอยู่บ่คอลลาเจนมัน
เชฟว่างแห้งแดงพอโอ้ที่ร้านการขูด เฮ็ดหยังกินมื้อนี้ ก้อยเชฟต้นว่าก้อยนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมครับนี่ ปลาตัวนี้60 กิโลครับ60 โล เดี๋ยวไปก้อยกิน
ก้อยปลา30,000
วาสนา ที่หนึ่ง กระดูกวันไดโนเสาร์ เชฟดาวบอกคอลลาเจนเป็นทูน่าบ่ไหม ครับนะ เห็นแล้วครับเนื้อแดงๆมา ถึงขั้นตอนแยกชำแหละชิ้นครับพี่น้อง ตกแต่งครับ เชฟดาวกะฟิล์มติดวันที่ เข้าตู้ รักษาอุณหภูมิไว้20 -27 องศาครับ สีเบิ่งแหน่พี่น้องสดบ่ขนาดเบิ่งไกลๆยังสีสดเด้ ปลาตัวละ30,000ขายอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ เต็มที่2 อาทิตย์หมด พุ่นล่ะตัว ว้าติโถ แดงจึงคืง นี่เด้พี่น้อง สดอีหลีมื้อนี้ แล้วเฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่กินครับ นี่นะครับชีวิต คนทำครัวเฮ็ดงาน ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ อันนี้ก็จะเป็นโทโร่ครับโทโร่ก็งามคือกันมื้อนี้
เดี๋ยวเอาส่วนที่เป็นโทโร่ให้เบิ่ง โทโร่โอโทโร่ครับ เดี๋ยว สด สีมันสีออกชมพูเลยเด้ เนาะ แม่น เดี๋ยวเชฟต้นสิก้อยสู้กิน <laughs> แผนกก้อย เนี่ยสดๆเลยว่าเด้งๆเลย ไง ขัวข้าวคั่ว โอ้ย นี่ติ อ๋อพี่น้อง มาเชฟพี่น้องมันสุดย่างพี่น้องหิวนำนี่ โทโร่ครับโทโร่พี่น้อง ครับนี่ครับเก็บไว้ นี่เป็นตู้เย็นครับที่เราเก็บปลาเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้ เก็บไว้ ประมาณนี้ครับ